หาดทรายแก้ว น้ำทะเลใสทรายละเอียดนิ่มมากเลย แล้วก็เจอปูด้วย
ปูอะไร
ปูหนีบอีปีอีปี ปีเต็ม
ดาวจกขี้
ไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่
มันคือขี้
มันไม่ใช่แค่ กำลังเดินทางไปที่หาดทรายแก้วจังหวัดชลบุรีนะคะ
อยู่ในค่ายทหารนะขับรถอย่างเทพประมาณเท่าไหร่2 ชั่วโมงไหมเราพาไปดูว่าจะเป็นยังไง
จะสวยแค่ไหนอยู่ข้างในโรงเรียนชุมพลทหารเรือนะคะนี่ทางเข้า
เฮ้ยนี่ไงทหารอยู่เฝ้าอยู่เนี่ยดาว
ก่อนเข้าไปข้างในแล้วก็จะมาแลกบัตรก่อนกลับก็มาแลกที่เดิม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หาดแล้วครับไปดูด้านในว่าจะสวยแค่ไหนป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะจะมีจุดขายตั๋วอยู่ตรงนี้เขาเปิดตั้งแต่7 โมงถึง6 โมงเย็นเขาห้ามก่อไฟห้ามทำอาหารนะอันนี้ค่าเข้าผู้ใหญ่50ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ผู้ใหญ่100เด็ก50 บาทนี่ครับชาวต่างชาติมาเที่ยวได้นะครับหาดทรายแก้ว
เขากางเต็นท์ได้ด้วยนะ
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
เรามาช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะวันธรรมดาที่นี่ดีมากเลยเขาบอกว่ากางเต็นท์ได้แล้วก็มีที่พักด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหนตามไปดูกัน
ใช่ มาถึงแล้วครับนี่หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้ว
สัตหีบนะครับอุ้ยคนน้อยมากเลย
เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดวันที่3ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของที่ระลึก
เฮ้ยน้ำใสอยู่นะ
อุ้ยหาดกว้างมากเลยอ่ะน้ำใสมาก
เขามีคายัก ให้เล่นด้วยนะ
หาดทรายสะอาดมากเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีมุมให้นั่งเล่นริมชายหาดมีต้นไม้อย่างดีเลยมีศาลาด้วยศาลาพักใจ <laughs> ไม่ใช่หาดทรายที่นี่สะอาดมากเพราะว่าเขามีจุดทิ้งขยะชัดเจนแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นอีกหาดหนึ่งที่สวยมากอันนี้เรามารอบที่2แล้วรอบแรกเรามาแบบกางเต็นท์ตอนนั้นคือชิลมากมากับพี่ทั้งสองคนชมพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะที่นี่คือแบบตื่นมาเจอทะเลเลยแนะนำนะคะว่าถ้าใครอยากได้ feel กางเต็นท์ที่แห่งหนึ่งเนาะที่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะคะ
เสื่อกับที่นั่ง
ถ่ายมา4คนปูเสือนอน4คนไม่ใช่มีอะไรบ้างมีเสือแล้วก็เก้าอี้ชายหาดพร้อมกับคนสวยๆอี
ถามคนอื่นหรือยัง
สวยสุด ผ่านเลย
เบนบอกกูขำยังแข้งเลยเบน
สาธิตวิธีปูเสือนะพี่ลุง
แหมเนียนเลยนะดาวนะ เนียนเลยนะดาวนะ
เขาปูเสือยังไงไม่รู้เนาะ
เทคนิคการปูเสื่อที่ดีนะครับเล็งมุมกันมุมไหนถ่าย
อ๋อเล็งมุม
มุมไหนถ่ายรูปสวย
คนสวยนั่งมุมไหนก็สวยเลยลุงนี่นะคะเทคนิคการปูเสือ
ต้องปูอย่างนี้กางออกมาอันนี้รอยหมูกระทะนะ
อันนี้รอยหมูกระทะ <laughs> อย่าบอกเขาเขารู้หมดเลยว่าเราชอบกินหมูกระทะนี่มาแบบธีมฮาวายเลยเหรอ
ร้อน นี่ครับเราก็มานั่งพักผ่อนชิวๆอย่างนี้ มันร้อนไปนิดนึงนะ มันร้อนไปนิดนึงแล้วว่าลมมันไม่พัดเป็นไงเว้น
ร้อน
<laughs> กลางคืนน่าจะชิลมากครับเนี่ย
เนี่ยลมมันก็มาเรื่อยๆอยู่แต่ลมไม่แรง
ตอนนี้เหมือนแดดมันกำลังเริ่มแบบส่องมาตรงนี้เต็มๆแล้วเพราะพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยเราสามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะครับ
เห็นน้ำทะเลแบบระยิบระยับ
อะไรนะ
ระยิบระยับ
<laughs> ลิ้นพันเลยเมื่อกี้
หิวน้ำมากและคอแห้งมากเลยเนี่ยอะไรมา
พันแล้ว น้ำไงอ๋อ
ที่นี่เขามีขายด้วยใช่ปะ
มีข้าวมีร้านอาหารด้วยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ตรงไหน
นี่ไงตอนนั้นก็เป็นร้านซีฟู้ดเป็นไงได้เหมือนได้เกิดใหม่
สดชื่นน้ำมันหวานเกินเพราะว่าที่ลุงซื้อมา
ถีบเลยไหม
จะอ้วกเหรอ เขามียำด้วยเหรอพี่ลุงอยากเดินไปดู
ตอนแรกมึงหิวน้ำตอนนี้มึงหิวข้าวแล้วเหรอ
นั่งไว้สักพักก็แบบมันมาแล้วแหละ
ไปดูน้ำทะเลกัน
เฮ้ยเรามาถ่ายรูปก่อนสิ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
เนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยชอบมากเลย
ชอบมากเอาไว้บ้านไหมสักต้นหนึ่ง
เอ้ยไม่ได้
ป่ะเดี๋ยวไปดู ที่หาด
ทรายนุ่มมากเลยนะ
ใช่
ทรายนุ่มเท้ามากเฮ้ยทรายนุ่มมาก
หิน เฮ้ยใช่
ทรายละเอียดนิ่มมากเลยนะ
เออ
นุ่มมากเลยโอ้
น้ำใส
ใสมากน้ำน่ารักมากเดินหาปูแล้วก็เจอปูด้วย
ปูอะไร
ปูนี่อีปีอีปี ปีเต็ม
คนละปูนะสังเกตไหมน้ำมันไม่ลึกนะนู่นเห็นไหมเขาอยู่ตรงนู้นยังไม่ลึกเลย
ใช่ ใส่มองได้ทั้งทาง
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่หอย
ไม่ใช่นั่นกิ่งไม้แล้ว
คือแบบน้ำทะเลใสทรายนุ่มเท้ามากถ้าเป็นช่วงเย็นๆจะบรรยากาศดีมากเลยนะนี่เพราะเขามีที่พักให้ด้วย
เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก ทะเลดูจืดเลยอ่ะโอ๊ยเกินหน้าเกินตามากเนี่ย
ลงดู
ทะเลหวานแล้วเนี่ย
ท่าจะน้อยนะแต่ร้อยท่า
คุย ตากล้องไม่มีรูปตัวเองนะคะเพราะกดให้เขาอย่างเดียว
สายช่างภาพ
ช่างภาพนี่แหละแบบของเราแบบไหนไม่รู้
แบบไม่ธรรมดาพี่ว่าน่าจะเป็นขี้ลองแตะดูดิ
มา <laughs> ดาวจกไปแล้วเมื่อกี้
จบไปแล้ว
ดาวจกขี้
ไม่ใช่เค
มันคือขี้
มันไม่ใช่เค มันไม่ใช่เค
มันคืออะไรถามเดี๋ยวถามคนดูดีกว่าว่าเขาให้เขาคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอะไร
อยู่ฝั่งพี่เหนือใช่ขี้ก็กด1ไม่ใช่
<laughs>
นี่
ขี้กด2
ถ้ามันใช่ถ้ามันคือขี้นะอะไรที่ผุดออกมาจากสัตว์อะไรสักอย่างต้องเอาแป้งทาหน้านะ
เออ
เอาทาสิ
ปาดอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs>
อู้อย่างนี้เลย
เคเกิดจากกองดินกองทรายแต่กล้องจำเป็น
ผมตากล้อง
มันต้องมีบ้างอะนะ
จับกล้องโคตรเท่เลยอ่ะกดเป็นไม่เป็น
ลุงกดตัวไหนวะ แม่งปุ่มเยอะมากเลยอ่ะ สวยๆค้างไว้ค้างไว้ก่อน
จูงกันลงทะเลไปเลย
ลากไปเลยเอาขี่คอขี่คอ
โอเคแค่นี้พอ ลุงทำหน้าแบบ ตื้นตันหน่อยนั่นแหละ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 นี่แหละ
ตื้นตันนี่คือหนัก
ไม่หนักเลย
ไม่หนักเลย
เฮ้ยน่ารัก
มีหางหนูมันเอลวิสแหละ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหาดนะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งหาดนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับผมจังหวัดไอของจังหวัดชลบุรีนะชลบุรี
หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้วนะครับน้ำใสมากผมชอบมากเลยนะ
รอบหน้าพามากางเต็นท์มาพักเนาะ
เนี่ยครับมีที่พักด้วยนะตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย